เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ เก้า พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดขอนแก่นรายงานว่า ที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ผู้ปกครองต่างนำบุตรหลานในระดับชั้น ป หนึ่ง และ ป สอง เข้ามาชำระค่าบำรุงการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดจนนำเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล สอง มาเตรียมความพร้อมในการเข้าเรียน ในการเปิดเทอมวันแรกในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยทางโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น พร้อมเปิดเรียนแบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้มาตรการที่เข้มข้นเหมือนเดิม ยึดตามประกาศของจังหวัดขอนแก่น
ครับเรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพท่านครับ ในเรื่องของการเปิดเรียน วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ของอนุบาลขอนแก่นนะครับ ก็ยึดตามประกาศของจังหวัดขอนแก่น ฉบับสุดท้ายล่าสุดนี้ที่ บอกว่าให้โรงเรียนนั้นสามารถจัดการเรียนการสอนได้ ภายใต้มาตรการ ที่เข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ คือ หก หก เจ็ด เสร็จแล้วนะก็จะมีการประชุม ของผู้บริหารของเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ที่ที่จะประชุมผู้บริหารทั้งหมดในวันที่ สิบสอง ก็จะมีคณะ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ คุณหมอนะครับมาให้ความรู้มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเปิดภาคเรียน เพราะฉะนั้นก็ต้องรอฟังในวันที่ สิบสอง ว่านโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ว่าจะออกมารูปแบบใดแต่ทางโรงเรียนมีความพร้อมที่จะให้ลูกหลานมาเรียนออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใต้มาตรการที่เข้มข้นเหมือนเดิมนะครับยังไงแล้วก็ขอฝากถึงผู้ปกครองนะครับให้เตรียมนะครับในเรื่องของ ลูกหลานนะครับในเรื่องของร่างกายในเรื่องของจิตใจ เรื่องของทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะนำลูกหลานมาเรียนให้ได้ในวันที่ สิบเจ็ด ครับและก็ทางนี้ก็จะประกาศ ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งทางเว็บไซต์ของโรงเรียนครับในวันที่ สิบสี่ ครับก็ขอให้ผู้ปกครองดูที่เว็บไซต์โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำหรับกิจกรรมปรับพื้นฐานนี้เราทำเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเรียนจริงในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้ปกครองได้มั่นใจในการพาลูกๆมาโรงเรียน ในการเตรียมตัวมาเพื่อที่จะให้เด็กๆไม่งอแงไม่ร้องไห้นะคะ ซึ่งเราได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของ การ เว้นระยะห่าง การ ปฏิบัติตัวนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยในภาวะการเรียนที่ มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ซึ่งถ้าดูแล้วก็จะเด็กๆก็จะมีการ สวมแมสนะคะ เครื่องใช้ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆในการจัดการเรียนการสอนเราจะแยกเป็นของรายบุคคลเลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งมาตรการที่ลูกๆมานี้ก็จะให้ตรวจ เอ ที เค ส่งคุณครูก่อนนะคะ ทุกวันจันทร์ อันนี้คือเพิ่มความมั่นใจ ตรวจทั้งคุณครู ตรวจทั้งผู้ปกครองที่มาส่ง แล้วก็ตรวจลูกๆนะคะ คืออย่างน้อยประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เราจะให้ผู้ปกครองตรวจนะคะ สมมุติว่าเมื่อผู้ปกครองเอ่อ ตรวจบางคนอาจจะเจอซึ่งเราจะกลายเป็นโรคท้องถิ่นไปแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะให้ผู้ปกครองนั้นให้ลูกๆหยุดพักอยู่ที่บ้านก่อนจนกว่าจะหายนะคะ นี่คือมาตรการเบื้องต้นเพื่อรองรับการเปิดเรียนจริงค่ะ